สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่กับรายการ The Gaming อู้ดีวู้ได้ลองกลับมาพูดอีกครั้งหนึ่งมันรู้สึก สวัสดีอีกรอบหนึ่ง วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำคุณผู้ชมบางท่านนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมบางคนที่ชอบเล่นเกมเกมแนว RPG ผจญภัยนะเกมที่ผมจะมาพูดก็คือเกม Skyrim นั่นเองนะครับผมบางคนก็อาจจะงงๆว่าเอ้าไอเกมแม่งโคตรจะเก่าขนาดนี้ทำไมถึงต้องกลับมาพูดถึงเกมเกมนี้ด้วยก็ใช่นะคือเกมมันก็เก่าจริงๆอ่ะคือแบบโคตรจะเก่าเลย แต่มันก็ยังมีคนเล่นอยู่นะก็คือเกมเนี่ยมันเป็นเกมของปี 2011 คือตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าจะอยากจะทำหรอกแต่ว่าผมเนี่ยดันบังเอิญไปเจอช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับผมซึ่งเขาเป็นยูทูบเบอร์นั่นแหละเขาก็เล่นเกมเหมือนกันแต่ว่าที่ฮาคือไม่ใช่แบบว่าเขาเล่นเกมอะไรแบบว่าคือเล่นตลกนะแต่คือแบบคือคนเล่นเกมคนคนนี้เขาคืออายุแบบค่อนข้างที่จะสูงมากคืออาจจะแก่กว่า PewDiePie อาจจะแก่กว่า Mr. Hardlocker แล้วก็ Xcode แล้วก็ คือแก่มากอ่ะนั่นเองนะครับผมแล้วเขาเป็นชาวต่างชาติเขามีอายุที่แบบว่าค่อนข้างจะสูงมากแต่ผมไม่รู้หรอกว่าอายุเท่าไหร่นะแต่คือเขาประมาณว่ารุ่นป้าอะไรนั่นเองนะแก่กว่าแม่ผมอีกนะพี่แกเนี่ยเขามีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วเขาก็เล่นเกมแนว RPG แนว Survival ตอนที่ผมเห็นนี่ผมรู้สึกฮือฮามากเลยนะถ้ารุ่นน้องไม่บอกผมเนี่ยผมคงไม่รู้ <laughs> แล้วผมก็ลองเข้าไป search หาดูก็เลยรู้แล้วมันเกิดแรงบันดาลใจไงคือก็เลยอยากจะมาพูดถึงเกม Skyrim อ๋อผมลืมบอกวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาโฆษณาเกมนะไม่ได้มีใครมาขอให้ผมโฆษณานะแต่คือแค่แบบว่าหวังดีอ่ะคือผมดันบังเอิญเห็นป้าที่เขาเล่นเกม Skyrim ลง YouTube ไงก็ผมก็เลยรู้สึกแบบว่าคือผมกลัวว่าคนไทยจะไปเปิดคลิปนั้นดูแล้วดันเกิดแรงบันดาลใจอยากจะลองซื้อมาเล่นดูแต่ว่าไม่รู้ว่าจะซื้ออันไหนดีอ่ะผมก็เลยขอแนะนำนะครับว่าให้ซื้อแบบปกติดีกว่าแล้วค่อยไปตามหาโหลด mod มาเล่นอีก แล้วผมขอพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเผื่อบางคนอาจจะไม่รู้จักเกม Skyrim ก็ในเรื่องประมาณว่านักล่ามังกรอะไรประมาณนี้คือนักรบคนนั้นเนี่ยเขาจะมีฉายาที่เรียกว่า Dragonborn Dragonborn นะไม่ใช่ Dragon Ball เผื่อบางคนไม่รู้อ่ะถ้าเขาสามารถฆ่ามังกรได้หนึ่งตัวเนี่ยคือเขาจะสามารถได้รับพลังของมังกรตัวนั้นมาแล้วเขาจะสามารถใช้พลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเองได้อะไรประมาณนั้นนะคือผมเล่นมาไงก็ไม่รู้เลยก็คือแบบ คือเอาง่ายๆนะคือกูแค่ฆ่ามังกรตัวเดียวกูได้พลัง Fus Ro Dah เลยเหรอคือมันง่ายไปไหมบางคนก็อาจจะรู้จักคำนี้นะครับผม Fus Ro Dah ก็คือเป็นคำพูดของนักรบมังกรคือมันคือพลังของนักรบมังกรนั่นแหละแต่ว่าคือภายในเกมเนี่ยมันไม่ได้มีแค่พลังอันเดียวนั่นเองนะครับผมแต่ว่าจะมีพลังอีกมากมายที่แบบว่าจะปล่อยออกมาไว้ใน map นั่นเองนะซึ่งเราจะต้องตะเวนตามหาพลังของ Dragonborn เหมือนคล้ายๆแบบว่าเป็นการลงดันนะพลังแต่ละรูปแบบเนี่ยจะถูกแบ่งออกไปเป็นจุดๆนั่นเองนะเราต้องไปตามหาให้เจอนะครับผมหลังจากที่เราเจอเนี่ยเราก็จะได้พลังแบบใหม่มาเราสามารถล่องหนได้ทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นได้ผมขอไม่ spoil ให้มากมายนะแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่แบบว่าเฮ้ยกูต้องตามฆ่ามังกรให้ได้คือก็จะมีการแบ่ง ภารกิจออกมาแบบเป็นย่อยๆมีเนื้อเรื่องอีกแบบหนึ่งก็คือ แบ่งออกมาคือแบบผมจะพูดว่ายังไงเดีย คือในเรื่องเนี่ยมันถูกแบ่งออกมาเป็นหลาย ๆ ส่วนนั่นเองนะ นอกจากจะมีการฆ่ามังกรแล้วเนี่ยจะมีการล่าแวมไพร์ด้วยนั่นเองนะ คือแบบในเรื่องของแวมไพร์แล้วก็ในเรื่องของดราก้อนบอลแบบเป็นในเรื่องอีกในเรื่องหนึ่งของดราก้อนบอลแล้วก็จะถูกออกแบบมาเป็นประเภทที่แบบว่า เรื่องราวของโรงเรียนเวทมนต์และตามด้วยนักฆ่ารับจ้างพวก assassin นั่นเองนะนี่เนื้อเรื่องเนี่ยคือแบบแบ่งออกมาเป็นหลายส่วนเลย ถ้าเกิดคือเล่นวันเดียวเนี่ยคือมึงเล่นยังไงก็ไม่จบนะเออผมแค่อธิบายคร่าวๆนะเผื่อจะสนใจดูบ้าง แต่บางคนก็คงจะคิดว่าเฮ้ยเกมมันตั้งแต่ปี 2011 แล้วคือมันภาพมันจะสวยได้ไง เกมมันก็คงจะโง่ไม่ใช่น้อยเลยแหมคือเกมนี้เนี่ยครับผมคือเกมมันเก่าใช่ผมยอมรับคือแม่งโคตรเก่าแล้วภาพก็อาจจะโง่จริง แต่ว่าคือมันมี DLC ให้เราโหลดด้วย ซึ่งมันก็ทำให้ภาพสวยขึ้น ก็อาจจะสวยขึ้นนิดนึงนะครับผม จุดขายเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับผม คือเกมนี้เนี่ยผมชอบตรงที่ว่ามันมี mod ด้วย คือ mod เนี่ยคือจะมี mod ประเภทที่แบบว่าทำให้ภาพสวย สามารถเปลี่ยนท่าทางของตัวละครได้ แล้วก็สามารถปรับแต่งหน้าตาของตัวละครได้ดีขึ้น ก็คือทำให้เกมมันดูน่าเล่นกว่าแต่ก่อน ส่วนพวกหื่นกามยังไม่รู้นะครับ เกี่ยวกับเกมนี้เนี่ย คือเกมนี้เนี่ยคือผมเคยไปโหลด mod ของ18 บวกมาแล้ว ซึ่งมันสามารถทำให้ตัวละครสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ ซึ่งปกติแล้วเกมนี้เนี่ยมันไม่มีไงแต่คือพอลงมาปุ๊บมันทำกันได้ไง ถ้าเกิดคุณผู้ชมบางคนเนี่ยยังไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็เดี๋ยวผมแสดงภาพให้ดู นี่แหละคือความน่าสนใจของ Skyrim นั่นเองนะครับผม แต่อยากจะลองซื้อมันขึ้นมาเนี่ย ขอมาพูดอีกอย่างนึงเกม Skyrim เนี่ยมันมี2เวอร์ชันปกติกับเวอร์ชัน Special Edition คือ Special Edition เนี่ยของภาค Skyrim เนี่ย คือเขาจะทำให้ภาพสวยมากขึ้น แต่คือสวยมากอะจนคนที่แบบว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับเกมนี้ต้องออกมาวิจารณ์เป็นด้านลบเลยนั่นเองนะ คือแบบว่าเขาบอกว่าไง คือแบบ frame rate มันกินเยอะเกินอะไรประมาณนี้แหละที่ผมเคยไปอ่านมาแต่ก่อนนะไอเวอร์ชัน Special Edition เนี่ยอยู่ในราคาที่ประมาณ 1,410 บาทเห็นจะได้นะ ถ้าผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดูใหม่ ส่วนเวอร์ชันแบบปกติเนี่ยอยู่ในราคาที่ 369 บาท มี DLC ถึง 4 DLC นั่นเอง แต่ว่าไอเวอร์ชัน Special Edition เนี่ยถ้าใครเคยได้ไปซื้อ Skyrim แบบปกตินะ ก็จะได้รับ Special Edition มาแบบฟรีๆเลย ก็มันก็ cool นะ แต่ว่าผมจะเล่นไม่ได้ มันคืออะไรผมก็ไม่เข้าใจไอ้ที่คอมผมก็โคตรจะแรงใช้แรมตั้ง 16 GTX ก็ 960 เห็นจะได้ Core i7 อีกต่างหากทำไมผมยังเล่นไม่ได้อีก ผมกด Start เกมแล้วแต่ผมยังเล่นไม่ได้ ผมก็งงมาก แต่ก็ช่างเถอะ ก็ได้ฟรีแล้วไงอ่ะแต่ผมก็ยังย้อนกลับไปเล่นเวอร์ชันปกติอยู่ดี ก็แค่ลองไปหา mod ที่แบบว่าทำให้ภาพในเกมสวยมากขึ้น แล้วก็หา mod อย่างอื่นที่มันน่าสนใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เจ๋งนะ ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจเนี่ยก็ลองไปซื้อมาเล่นดูนะครับผม แล้วลองลง mod มาเล่นดูอ้อผมลืมบอกไปคือเกมนี้เนี่ย เป็นเกมแบบว่าคือเรารับบทเป็นผู้เล่นแค่คนคนเดียวนะ ไม่ได้เล่นหลายคนนะผมก็แนะนำได้แค่นี้แหละ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมคิดอยากจะซื้อจริงๆนะ ผมขอแนะนำว่าให้ไปซื้อตอนลดราคาดีกว่า คือมันคุ้มกว่ากันเยอะเลย ก็ผมไม่รู้จะ <laughs> มาพูดอะไรแล้วล่ะ ก็วันนี้เนี่ยแค่จุดประสงค์แค่ทำคลิปก็คือแค่หวังดีนะ คือเอาใจแฟนๆคนชอบเล่นเกมแนว RPG ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ลองไปซื้อมาเล่นดูได้นะ ถึงเกมจะเก่า แต่ถ้าลง mod เนี่ยมันก็แจ่มจริงไหมเอาละครับผม ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปของผมนะ ก็สามารถกดไลค์ได้กดแชร์ได้นั่นเองนะ เอาไปแชร์ให้เพื่อนๆคุณดูบ้างก็ได้เผื่อเพื่อนๆคุณชอบเล่นเกมแนวนี้อะนะหรือว่าคุณผู้ชมชอบในสิ่งที่ผมทำอยู่ในตอนนี้เนี่ย คุณก็สามารถช่วยผมกด Subscribe ผมได้เลยนะก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่แค่กดคลิกนะแล้วก็กดคลิกอีกรอบหนึ่งอันนี้กูพูดเล่นนะ คลิกแค่รอบเดียวพอนะ อย่าคลิกสองรอบ <laughs> เอาละครับผม อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ อย่าลืมกด Subscribe นะครับผม and thanks for watching ครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ก็ bye แม่ได้พูดออกมาแล้วรู้สึกดีจัง